สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในการเล่นร่มร่อนร่มบินของกองทัพเรือนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูเทคนิคในการบินแบบการลงเป้าแม่นยำนะครับ ซึ่งการบินร่มร่อนร่มบินนะครับ ก็จะมีอยู่หลากหลาย อย่างที่เล่นกันนะครับ ก็จะมีทั้ง ชิงแชมป์ประเทศไทย และรายการชิงแชมป์โลกนะครับ ก็คือประเภทลงเป้าแม่นยำนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มต้นด้วยการ
การพับร่มที่มีหลากหลายวิธีนักเรียน
กางร่มนะครับซึ่งร่มเราจะทำการพับมานะครับก็จะมีวิธีการพับหลากหลายวิธีมากเลยนะครับ
อันนี้เป็นวิธีที่ร้อยหนึ่ง
อันนี้ก็จะเป็น พี่เขาจะมาทำการ ตรวจสอบร่มนะครับ
ยกดีเว้ย
ว่าร่มมีประสิทธิภาพมากแค่ไหนนะครับในการ
ดาวินชีนี่ ถ้าเป็นของเรานี่น่าจะอยู่ข้างๆนี่แหละ
ที่ถ้าร่มพับไว้นานๆ ก็อาจจะมีผลในเรื่องของการ มีการเช็คตรวจสอบนะครับ มาแล้วนะครับผมคนแรกนะครับก็จะเป็นคุณครูของเรานะครับ ครูไฟนะครับ อันนี้ก็ นักรบ หมื่นจำนะครับ นี่ก็เฉี่ยวต้นไม้ไปเล็กน้อยนะครับ ผมจะเห็นได้ว่าการลงเขาก็จะเป็นการ ออกจากหน้าผานะครับ อันนี้เราจะสังเกตจากว่าลมดีไม่ดีอยู่ที่กรวยลมนะครับ แล้วก็มีนกนะครับ หรือว่าพี่ใหญ่นะครับ
สำหรับวันนี้นะฮะโอ้โห ฟ้าสวยลมดี สีแดงสีเขียว สำหรับวันนี้เรามีสองที่นั่งนะฮะบินสองที่นั่ง
วันนี้เรามีสองที่นั่งด้วยนะครับผม สำหรับการบินวันนี้ของผมก็จะ ตั้งร่มไปแล้วนะครับ แต่ว่าเข้าไปกอหญ้านิดหน่อยนะฮะ
ลมดีที่ไหนมันไม่ขึ้น
ก็จะเอามาทำการ
นั่นแบบนั้นนะ
ตั้งร่มใหม่นะครับผม ข้อดีของร่มร่อนนะฮะ ก็คือการ ที่เราได้ตั้งร่มหรือว่าร่มนี้กางสมบูรณ์ก่อนที่จะออกจาก
จ้าบางอย่างวะ
หน้าผาหรือว่าภูเขานั่นเองนะครับ จะมีความปลอดภัยในระดับหนึ่ง ซึ่ง ต่างจากนักโดดกระโดดร่มนะครับ ที่จะออกมาจากเครื่องบินนะครับ ซึ่งเป็นร่มกระตุกเองหรือว่า เครื่องกระตุกให้นั่นเองนะครับ
ลำบากอาจารย์ทวีอีกแล้วครับผม
อันนี้ก็จะมี
วันนี้
การเทคนิคการตั้งร่มนะครับ เป็นการเคลียร์สายนะครับ ตรวจสอบสายว่าพันไหมเกี่ยวไหมนะครับผม
เอาละ
ก็เป็นการจับสายนะครับ เพื่อที่จะยกร่มขึ้นหัวนะครับ
เปิดแล้วครับ
ยกแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวแอดมินเองนะครับ การยกร่ม โอเคครับ ออกได้นะครับ
ไม่ทุเรียนหลายรอบเลย
บางครั้งร่มก็อาจจะ แรงสู้คนไม่ได้นะครับ
ไปลงเป้า
ก็ ลงเป้านะครับ ของผมก็ไม่ลงนะครับวันนี้
เกือบเกือบ
นิดเดียวนะครับ อันนี้ก็ครูเจมส์นะครับ ครูเจมส์ ใน ลงไปแล้วครับ แม่นยำมากนะครับ ครูวีนะครับ ผ่านไปนิดเดียวนะครับ
การลงเป้าแม่นยำนะฮะ
มาดู ครูมดนะครับ
วันนี้สภาพอากาศ เหมาะมากกับการ ลงเป้า ครับเทคนิคครับเทคนิค โอ้โหอย่าเป้านี้
หารอบต่อไปใครเป็นคนขับรถวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมขับให้ครับ
มาแล้วครับผม น้องอิม หนึ่งในสมาชิกของเรา ต่อไปเราจะพา เด็กนักเรียน บินลงเป้านะครับ
ไม่เดินผ่านหน้ากล้อง
เดินผ่านซื้อ <laughs> ชูชู
โอเคเยี่ยม
สุดยอด
ดูหน้าดูหน้าดูหน้า
ก็จะเซียนไปเด้อ ทีมนี้จะไปมาเลเซียพรุ่งนี้ นี่เขาต้องทำอย่างนี้ นี่ หืม มันเอาจริงกันทุกคนเลยเว้ย